จะเอาชนะพวกนั้นให้ได้เลยล่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Alex Master Gamer Channel กับผมเปิ้ลนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Cat Mario ใน part ที่ 3 กันแล้วเนื่องจาก part ที่ 2 เมื่อวานนะครับผม โอ้ตายไป38 ครั้ง ดีนะมัน save ให้ แล้วเกิดไม่ save เพลง ง่ายๆเลยอ่ะ แค่พอมีได้ยินเสียงพูดแล้วชื่อ เอ้ย มันกระตุกกระตุกอ่ะเล่นไม่ถนัดเลย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรลูกแบบนั้นเหมือนกันน่ะตามสบาย
หลบได้ ที่
แต่ตู้เย็นก็เหมือนกัน
จะเจอไง ไม่น่าตกลงมาเลย part 2ไม่ได้ต่อไป part 3ไม่ได้ต่อ part 4ไม่รู้
วันนี้เป็นวันเกิดของท่านประธานบริษัทวายเวิลด์และเลยคิดว่า
วันเสาร์ที่ผมจะอัพคลิปทุกวันเลยนะครับต่อไปนี้
พ่อคะนั่นน่ะไม่มีทาน
คือบางทีว่าอาจจะวันละ2คลิปก็เป็นได้นะครับผม ก็ช่วยกด subscribe กันหน่อยเนื่องจากวันนี้
ขอแบ่งหน่อยนะ
ยังไม่มีคนมา subscribe channel ผมเลย หรือว่าอาจจะมีเลย
แล้วนะเขาก็ทำแบบนี้กันบ้างนะ
โอเค
เลย พ่อแค่พ่อไม่ให้ก็พอแล้ว ขอแล้วล่ะ ต้องทำตัวให้สมกับที่เป็น leader แล้วล่ะ สู้ๆโกกิ สู้ๆนะโกกิ พ่อคะ นะ leader ของ Girls Girl นะคะ
อย่าเสียเวลาพูดเรื่องไร้สาระ
มันคงไม่พอใจหลายอย่างเลยบังเอิญแล้วก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศบางทีก็ได้คูปองเข้าสปาโรงแรมแต่ท่านประธานยังไม่ยอมเปิดให้ฉันเป็น leader เลย
ทำไมจะเปิดทำไม รู้ไหมช่วงนี้ค่าไฟเท่าไหร่
ในห้องจะมีน้ำแข็งอยู่แล้วอ่ะและอีกอย่างนึงนะ ตอนนี้บริษัทอื่นเขาก็มาทาบทามจนถึงคูปองแจกไฟกัน
ส้วมตีนมากเกมเนี่ย
รู้เหรอ
มันกลัวแบบโอ้
เข้ามาหรอก
ตอนนี้ตั้งสมาธิ เล็งอยู่ที่จุดจุดเดียวเส้นชัย จะไม่เห็นว่าจะไปถึงเส้นชัย จะชนะเกมนี้ได้มันเป็นอะไรที่ยาก มากนี่ภาคแรกนะครับผมว่าเจอภาคสองภาคสองก็ห้า
พ่อคนเดียวนี่
part นะครับผม
กลับตั้งตัวเป็นเหมือนหัวหน้าสหภาพแรงงานแบบนี้ถ้ามีเวลาคิดแบบนั้นแล้วก็ไปซ้อมเต้นดีกันนะ จะได้เต้นเป็นที่ดีล่ะ
โอเค เขาเจอเลย เล่นยังไงก็ไม่ผ่านหรอกเว้ย เฮ้ย3 part พอแล้วไม่เอา5 part แล้ว3 part พอแล้วโว้ย part แรกผมคงเป็น part ที่4เนาะ
เอาละกาแฟที่ทำมาจากดอกกาอาราบิก้าใช้ต้นทุนกาแฟ
งั้นก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากติดตามต่อไปกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้จบคลิปไปเลยจบภาคมากเลย ตอนภาค2แล้วครับ บ๊ายบาย โอ้โห